สู่ขวัญตามจารีตประเพณีของเรานะครับ
จ้าอา จ้าอานี่โอ้โห
หลังจาก
หล่อจังเลยวันนี้น่ะหล่อจังเลย
บาสีสุขวัญแล้วนะครับอีกประการหนึ่งขอแจ้งพี่น้องให้รับทราบนะครับอ่าเมื่อนี้นะครับเนื่องจากว่าอ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ เอาเอาเอา
เวทีตรงนี้นะครับได้จ้างอ่าเวทีมาแล้วนะครับอ่าซึ่งสีมีนักร้องนะครับนักร้องอ่านักร้องหมอลำนะครับ
โอ้ยเริ่มร้านเจ้านะ ไปไปไป เออนี่เดี๋ยวนักร้อง
ซึ่ง
<laughs> โอ้ย
นาสีหลายคนนะครับนาสีหลายนักร้อง
ถ้าแป้งนะเขาบนออกหลอกอยู่
เมื่อคืนในทำการแสดงที่ดงหลวงนะครับอ่า น้องแน่นก็มาฮอดแล้วนะครับน้องแน่นก็มาฮอดแล้วนะครับเมื่อคืนรับสอดแจกก็ได้นอนเลยนะครับ
คนหล่อแล้วนี่ ไป
ก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจนะครับสำหรับ
ไป เฮึบเฮึบ จ้าก่อน
คุณแม่ปัญญาวงศ์ชาติร่มนะครับ
อุ้ย
คุณแม่ลอยนะครับ
รอไม่ไหว
ได้จัดงานมงคลสมรสให้ลูกสาวลูกสาวหลานนะครับนั่งนุ่นนะครับนั่งนุ่นนะครับวรนุชนะครับ
เฮึบเฮึบ เฮึบ เฮึบโอ้ย
สุวรรณเพชรน้องนุ่นนะครับนะครับ
วัน เฮ็ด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 
ไปประสานกันมาแล้วครับเชิญเลยเชิญเด้อ
โอ้ ย
นั่งโต๊ะนะครับ ร่วมรับประทานอาหาร
เอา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 
หลักๆก็คือของแกนะครับผู้เป็น
โอ้ย ลูกนานจังเลยร้านก็ได้
รักเสียงยูทูบของบ้านถือว่าแย่นะครับถือว่าแย่แต่ว่าสามารถ
เบ ย ว่าแล้ว
ที่เอาปริญญาสองใบมาให้แม่ได้นะครับนี่คือความภาคภูมิใจอันดับหนึ่งนะครับ
ครอบครัวของเขา <laughs>
และก็ด้านอาชีพการงานก็ถือว่า
หน้าที่คนแหลกวันนี้ วันนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก
สามารถที่เลี้ยงครอบครัวได้สามารถที่สร้างเฮือนให้แม่หลังงามๆได้นี่ครับที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่ครับ
ส่วนป้าแนนก็ยังไม่ได้นอน
เออนี่ก็คือ ความภาคภูมิใจที่มีต่อลูกต่อหลานนะครับผมซึ่งเป็น
สภาพ เข้ากล้องไม่ได้ เออ
เอ่อ เรียกว่าเป็น ผู้รักผู้ใหญ่เนี่ยเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่คนนี้ก็เห็นแล้วก็ชื่นชมเพราะว่าเด็กน้อยพวกนี้ก็คลุกคลีกับครอบครัวผ้มมาตลอดนะครับ
อ้วนทำไมไม่ยิ้มเลย ทำไมไม่ยิ้มเลยโอ ย